คุณผู้ชมครับ
ต้องบ่ได้อ่าน
ก่อนจะมาชมฉากพระนาง ก็มาแต่งหน้า โดนกำปั้นก่อนนะครับ ทุกคน นี่ก็คือสภาพนักเลงประจำหมู่บ้านที่มาหาเรื่องบักหัวแดงนะครับ ในสมิงไพร
หนึ่ง
เออ และนี่ก็คือฉากพระนางถึงเวลาแล้วครับ
เจ็บไว้
ทุกคน
โอ้ย
แต่ว่าบ่เจ็บเท่าหม้องนี้
อ่า เยี่ยม เยี่ยมให้มาแดงเยี่ยม เยี่ยมหลายๆยิ้มยิ่ง สอง หนึ่ง
หม้องนี้
หันมาสีหิวใส่กล้อง หันไปเรียมหนาสาวนวล
หม้องนี้เจ็บกว่า
เจ็บกว่า
มันจะไปจิกออกทิ่มแก้มเลยบัดทีนี้
โอ้ยจะเป็นเฮ็ดแห้งสาวเนาะ โอ้ยไอ้ยังเจ็บอยู่
สมน้ำหน้า
สำหรับวันนี้กองถ่ายอลเวงก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ